เวลาคบกับใครนะผมจำไว้เลยนะ ถ้าคบกับคนไม่มีสถานะ อย่าไปคาดหวังอนาคตเป็นอันขาด แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าดีสุดนะ คุณต้องรู้ว่าคุณค่าของคุณผู้หญิงเนี่ยคือ feminine energy มันทำได้เยอะมากนะ มันเยียวยาคนได้ สร้างชีวิตคนได้ เติมพลังงานไปหาประสบการณ์มันเหมือนคุณนึกภาพว่ามันเหมือนเป็น เป็น พลังงานที่มันสะอาดบริสุทธิ์เพียงแต่ว่าเราไม่เห็นคุณค่าตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเหมือนนางแบบระดับโลก เป็นแค่คนธรรมดานะ แต่ระดับ feminine คุณไม่ได้ต่างกับพวกนางแบบระดับโลกนะ บางที feminine คุณอาจจะเยอะกว่า เพราะบางทีเขาอาจจะผ่านผู้ชายมาเยอะ ที่เขาพยายามผู้ชายที่เป็นเลเวลสูงๆอะที่เขาจะมีคำพูดหนึ่งอะที่ผู้หญิงมักจะไปเข้าใจว่าผู้ชายไปบูลลี่ ผู้ชายจะ พวกเลเวลสูงเนี่ยเขาจะไม่เอาผู้หญิงที่ body เขาสูงสูงเพราะผู้หญิงที่ body เขาสูงสูงอ่ะเขาโดนดูด feminine จากผู้ชายไปหมดแล้ว พวกพวก body เขาสูงก็คือคล้ายๆกับเหมือนโดนสูบ feminine จนเกลี้ยงงั้นเพราะฉะนั้นพอเราจะไปสร้างครอบครัวแล้ว feminine เราไม่เหลือ เราจะเป็นผู้หญิงที่ไปสร้างครอบครัวแล้วไม่มั่นคงมือที่สามจะเข้ามาต้องระวังตรงนี้เพราะนั้นมันเป็นเรื่องของ energy นะครับ ถ้าเกิดคุณเข้าใจ คุณจะรู้ว่าพอ สี่สิบห้า มันจะมีมือที่สามมาแล้ว เพราะว่ามาแทนมาแทนเราแล้วอะไรเนี่ย